สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็มากินแกงแคนะคะ ก็ซื้อแกงแคมาจากร้านลูกชิ้นเขาซื้อมาจากพี่ที่เขาขี่รถขายในซอยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเยอะขนาดนี้เขาทำขายถุงสิบห้าบาทนะคะ ก็พอดีร้านลูกชิ้นเขาซื้อมาเราเห็นน่ากินก็เลยถามเขาก็เลยถามเราว่าซื้อต่อก็ได้นะเพราะเดี๋ยวถ้าพี่เขาวนมาเขาก็จะซื้อใหม่ เพราะพี่เขาขี่รถขายทุกเย็นในซอยค่ะอิ่มก็เลยโอ้ดีเลยแกขายแค่ถุงสิบห้าบาท เดี๋ยวจะมีกับข้าวอย่างอื่นด้วย เดี๋ยววันหลังต้องไปแบบ แต่ต้องไปไปดูนะคะ ช่วงประมาณสี่ห้าโมง แกจะขี่รถอยู่แถวๆนั้น เราก็ต้องไปดักแถวๆร้านลูกชิ้นนั่นแหละ ก็ยิมก็เลยถามเขาก็ร้านลูกชิ้นเขาบอกมาอย่างนี้นะคะ ก็ร้อนๆอยู่เลยค่ะ ยังร้อนอยู่เลย แกงใหม่มาก แบบน่ากินมากเลยค่ะ แกงแค โอ้หอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องลง จะได้เห็นชัดๆ ก็เป็นแกงแคอะไร ปลา แกงแคปลาดุก ใส่ข้าวคั่วด้วยแน่เลย นี่ ใช่จริงๆด้วย แกงแคใส่ข้าวคั่วนะคะ ที่อิ่มเคยบอกว่า บางบ้านเขาก็ใส่ข้าวคั่ว บางบ้านเขาก็ไม่ใส่นะคะ แล้วแต่บ้านนะคะ แล้วแต่สะดวกด้วย ก็เดี๋ยวเรามากิน ซื้อข้าวเหนียวที่ร้านในซอยเหมือนกัน ข้าวเหนียวห้าบาท ก็ให้เยอะขนาดนี้นะคะ อิ่มขี้เกียจออกจากซอยแล้วไง เพราะว่าขี่แถวซอยนี้แล้วขี้เกียจทะลุมาถนนใหญ่ ตอนแรกว่าจะมาซื้อหมูปิ้งที่กาดวรุณนะคะ แต่ว่าประตูตรงศูนย์พลังจิตแกปิดเนาะ ก็อิ่มขี้เกียจย้อนสอนมาทางกาดวรุณช่วงเวลาเนี้ยรถมันเยอะ แล้วก็ถ้าจะทะลุไปทาง เอ่อที่มันเป็นที่ดินของการท่าของที่ดินของการท่าเนี่ยนะคะ ที่รกร้างเนี่ยเขาก็ทำทางทางแบบมอไซค์ขี่เข้าไป แต่ว่าบางทีฝนตกมันมีแต่โคลนเนี่ยค่ะ แฉะหมดเลย ก็นี่ ชิม อืม อร่อยมาก อืม คนทำแบบบ้านๆเลย เข้มข้นเลย นะคะ หายากนะคะ ยังไทยที่ซื้อเขากินแล้วอร่อยอ่ะ แล้วสิบห้าบาท ขายด้วยค่ะ ขายถูกมากเลยอ่ะ สงสัยต้องไปดักแกทุกเย็นแล้วแหละ จะดูว่าเผื่อแกทำกับข้าวอย่างอื่นไหม กับข้าวเมืองนะ อาหารเหนือ นี่แบบข้าวคั่วนะ ดูปลาดุก นี่ อร่อยมาก รู้สึกแบบว่าอุ้ยดีจังเลย ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอของอร่อยแบบ แบบบางทีไม่คาดฝันอะเวลาจะเจอของอร่อยอะ แต่ว่าตั้งใจอยากกินของอร่อยจะไม่ค่อยได้กิน มันมักจะมาแบบไม่คาดฝัน ฟินเลยค่ะ สิบห้าบาท ให้เยอะด้วย หนึ่งชาม แกงเข้มข้นด้วย กระตำน้ำพริกดีนะคะ นี่ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ